Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin มาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น Lucky Coin ซีซั่นสอง comeback แจก Poco เอ็กซ์ หก Pro และของ limited มากมายรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขายไอดีเกม RoV มาแนะนำไอดี skin rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มีไอดีให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอดีหน้าเพจนี้เลยเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุกไอดีมีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อไอดี RoV ราคาร้อนย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีนะครับรวมถึงโค้ดฟรีใหม่ล่าสุดสายได้ทุกคนยกเซิร์ฟด้วยได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยได้เลยนะครับช่วงนี้ทั้งคนดูทั้งคนกดไลค์เนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับผมบางทีผมก็ท้อมากๆเลยนะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกคนนะก็สู้ต่อไปนะครับผมก็ยังขอบคุณทุกคนที่ยังมาติดตามยังมารับชมกันอยู่นะครับผมนะก็ขอบคุณมากครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยทุกคนนะก็ลงไว้หลายคลิปมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็วันนี้ที่จะมาอัปเดตนะครับผมนะก็จะมีโค้ดฟรีนะครับผมแล้วก็ฮีโร่ฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยนะครับว่าทำได้ทุกคนยกเซิร์ฟแน่นอนเลยนะครับรวมถึง skin ใหม่ล่าสุดนะครับผมนะที่จะเข้าไทยเร็วๆนี้ด้วยได้เลยนะครับโอเคครับผมนะก็ถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตโค้ดลุ้น skin ฟรีนะครับผมนะระดับ legend กันก่อนแล้วกันนะครับผมนะตรงนี้เนาะไม่มันต้องลุ้นนะทุกคนนะก็เอาไปใส่ลุ้นดวงก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าใส่แบบไหนนะครับผมบอกเลยว่าเฟี้ยวจะจัดนะครับซึ่งผมก็คือแบบขออนุญาตพูดก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือการที่แบบผมอยากหาโค้ดมาแจกกันนะผู้ชมอ่ะทำให้ผมได้เจอโค้ดนี้เลยเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปเจอกันได้ยังไงนะเดี๋ยวนะครับแต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามีคนรู้แล้วหรือเปล่านะแต่ใครที่ยังไม่รู้เนี่ยคอมเมนต์กันหน่อยนะเออแต่ว่าเดี๋ยวพามาดู skin ก่อนแล้วกัน skin แรกนะครับที่สามารถลุ้นรับฟรีได้นะครับผมก็คือจะเป็น skin ของลิเลน่าเมโลดี้ skin นี้เลยนั่นเองนะครับต่อต่อมานะครับผมนะจะเป็น skin ของวอลเลอร์พาร์นะครับผมนะแต่อยู่ในธีมเมโลดี้เหมือนกันนั่นเองนะครับก็เป็น skin คาเฟนี่วอลเลอร์พาร์ skin นี้นะครับผมนะที่สามารถลุ้นรับฟรีได้เหมือนกันได้นะครับนี่ skin นี้เลยนะครับซึ่งในรหัสนี้ผมก็ยังไม่มีด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมาลุ้นดวงด้วยได้เลยนะครับต่อมาครับผมนะก็คือเป็น skin ของเอ่อ support นะครับผมก็คือ skin ของแอนเนตนั่นเองนะครับผมนะที่สามารถลุ้นรับฟรีได้เหมือนกันได้นะครับก็เป็น skin ของวอลพาร์เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับก็เป็น skin ธีมเมโลดี้เหมือนกันนั่นเองนะครับนี่ก็สามารถลุ้นรับฟรีได้นั่นเองนะครับต่อมาครับผมนะก็จะมาอัปเดตฮีโร่ที่สามารถรับได้ฟรียกเซิร์ฟนะครับแต่ฮีโร่นี้ต้องบอกก่อนนะว่ารับได้ฟรียกเซิร์ฟนะครับมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่ามีฮีโร่ตัวไหนบ้างนั่นเองนะครับตัวแรกครับผมนะก็จะเป็นฮีโร่มุลานั่นเองนะครับผมนะที่สามารถรับได้ฟรีได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็สามารถมาเลือกมูลาตรงนี้ได้นั่นเองนะครับต่อมาครับผมนะก็คือเป็น เอ่อฟินิกซ์นั่นเองนะครับซึ่งในรหัสนี้ผมก็ยังไม่มีฟินิกซ์ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะต้องมากดรับฟรีตรงนี้นั่นเองนะครับมันน่าจะเป็นตาอัญเชิญเนาะน่าจะสามารถรับได้ฟรีทันทีเลยนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวมาเลือกฟินิกซ์ละกันนะครับต่อมาครับผมนะก็เป็นอิฟเน็ตนั่นเองนะครับผมนะนี่หรือว่าต้นไม้ของพ่อนะก็เป็น skin นี้เลยเอ้ยไม่ใช่ skin นี้เป็นฮีโร่ตัวนี้เลยนะครับที่สามารถรับได้ฟรีเหมือนกันนั่นเองนะครับต่อมาครับผมนะก็คือเป็นฮีโร่อิดนิดนั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าในแข่งเนี่ยเห็นบ่อยมากๆเลยนะครับเฮ้ยผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนี่หว่าในรหัสนี้นะครับนี่ฮีโร่อิดนิดตัวนี้บอกเลยว่าในแข่งนี่เห็นกันจัดจัดจัดจังเห็นกันแทบทุกเกมทุกแมตช์เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมที่สามารถรับได้ฟรีนะครับผมเนี่ยก็คือเป็นสกัดนั่นเองนะครับนี่ในแข่งก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับสกัดนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นฮีโร่ทั้งหมด ห้า ตัวตัวนี้นะครับที่ผมอัปเดตมาเนาะก็คือรับได้ฟรีทุกคนยกเซิร์ฟเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตต่อกันที่แฟนเพจของ Garena กันดีกว่านะครับว่าผมไปเจอโค้ดมาได้ยังไงนะครับผมแล้วก็วิธีการใส่โค้ดแบบไหนรวมถึง skin ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เนาะผมก็อยู่ที่เพจของ Garena ROV Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการไปเห็นโพสต์นี้มาเนาะที่เจมส์จดลงนะครับวันนี้เจอกันตลาดเซฟวันโกมีไอเทมโค้ดแจกฟรีด้วยตรงนี้ผมก็ทำให้ผมว่าเฮ้ยเราก็เล่น ROV แล้วทำไมเราไม่ได้ไปเนี่ยเราจะไม่ได้โค้ดเลยหรอนั่นเองนะครับและผมก็เลยย้อนกลับไปดูตรงนี้นะครับผมนะนี่เลย จี เอ็ม เขาก็ประกาศไว้นะครับว่ายืนยันฮีโร่ดอเรียเนี่ยก็คือเป็นการจัดบูธที่ตลาดเซเว่นโกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ใครที่ไปเนี่ยก็คือได้โค้ด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วผมก็งงว่าทำไมผมไม่ได้ไปแล้วทำไมผมไม่ได้โค้ดแล้ว จี เอ็ม เขาก็โพสต์มาแบบนี้เนาะไอเทมโค้ดฟรีนะครับผมแล้วก็เป็นบูธต่างๆนะครับนี่แบบนี้นะครับและผมก็ไปเอะใจตรงนี้นะทุกคนนะเห็นปะไอเทมโค้ดฟรีแล้วก็ตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าดอเรียสาม July นั่นเองนะครับก็คือเป็นการแจกฮีโร่ใหม่ดอเรียเนี่ยในวันที่สามเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโค้ดแบบพิเศษที่จะต้องใส่ในการแลกแบบพิเศษเท่านั้นนะครับและผมได้ทำการไปลองใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในรหัสสำรองก็คือใส่ได้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการใส่ด้วยนะครับคือแบบผมก็งงนะว่าผมไปเจอได้ไงก็ถือว่าเป็นการโชคดีแล้วกันนะครับผมนะก็จะได้เอามาแจกกับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าคนถามกันเยอะมากๆเลยนะครับว่าพี่แจกโค้ดใหม่หน่อยนะครับแล้วซึ่งตรงนี้นะครับใครรู้ว่าตรงนี้เป็นโค้ดแล้วคอมเมนต์กันหน่อยละกันหรือว่าใครที่ไม่รู้มารู้จากคลิปนี้คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับว่าเอ้ยผมเพิ่งรู้ได้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมโค้ดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใส่ได้วันนี้วันสุดท้ายด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบหกและเจมเขาก็จัดบูธที่ตลาดเซเว่นโกในวันที่ยี่สิบหกเหมือนกันนะครับผมนะก็คือใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยให้รีบไปใส่เลยนะครับไม่มั่นใจว่าพรุ่งนี้ทุกคนที่มาดูเนี่ยจะใส่ได้หรือเปล่าได้เลยนะครับรีบไปใส่เลยนะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมนะก็นี่เลยนะครับผมนะ skin ใหม่นะครับเตรียมพบกับ skin ใหม่อีกี้สายล็อกเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ มาในธีมแบบลิซ่าแบ็คพิงค์เลยนะทุกคนนะก็คืออิกกี้ล็อกสตาร์นั่นเองนะครับผมนะ skin นี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเป็น skin ระดับ limited สีส้มนะครับผมนะก็ที่จริงของเซิร์ฟนอกเนี่ยมาใน Valor Pass ขายแยกเอ้ยไม่ Valor Pass แต่ของไทยเนี่ยก็รู้อยู่นะว่าขายแยกนั่นเองนะครับก็จะมีหนึ่ง skin เนาะก็คือเป็น skin ของบีแจนั่นเองนะครับก็จะเข้ามาด้วยนะครับ skin นี้เป็น skin ระดับ limited สีส้มนะครับผมนะส่วนราคาเนี่ยไม่แรงนะทุกคนนะก็ที่ผมคิดไว้ก็อยู่ใน rate สองเก้าเก้า ไม่ สองเก้าเก้า ก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมก็จะมี rate สองราคาประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวเอฟเฟกต์ skill กันท้ายคลิปด้วยได้เลยนะครับผมนะมันสวยงามขนาดไหนแต่ผมบอกก่อนว่าสวยงามมากแน่นอนนะครับแล้วก็สีสันเนี่ยสดใสแล้วก็ชัดเจนเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันดีกว่านะครับโค้ดเพื่อนๆต้องทำตามที่ผมอัปเดตตรงนี้เลยได้เลยนะครับทุกคนกดไปที่หน้าร่วมกิจกรรมนะครับผมแล้วก็กดมาที่อันล่างสุดนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็เลื่อนลงมานะครับทุกคนจะเห็นคำว่าแลกไอเทมกับแลกไอเทมโค้ดดอเรียนะครับให้ทุกคนกดคำว่าแลกไอเทมโค้ดดอเรียเท่านั้นนะครับผมนะมันจะเจอหน้าต่างแบบนี้เนาะย้ำนะครับว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถใส่โค้ดได้นะครับและทุกคนพิมพ์ตามผมเลยนะครับ D O L A I นะครับผมแล้วก็สาม นะครับเลขสามเลยเนาะแบบนี้นะครับแล้วก็ J U L Y นะครับทุกคนใส่ตามนี้เลยนะเป็นโค้ดตามนี้เป๊ะๆเลยแล้วก็ทำการกดแลกได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับรับไอเทมสำเร็จแล้วกรุณารับที่กล่องจดหมายนะครับซึ่งโค้ดเนี่ยก็จะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายมาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้เนาะเปิดเพื่อสุ่มรับหนึ่งไอเทมโค้ดนะครับเป็น skin วงไอดอลสาวถาวรนะครับก็มีลิเลน่าคาเฟนี่แล้วก็แอนเนตนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครดวงเกลือเนี่ยก็เป็นชิ้นส่วนฮีโร่ skin หรือว่าเพชรแดงนั่นเองนะครับก็เป็นการเสียเวลาครับผมเปิดลุ้นดวงเลยผมนะก็ขาดสอง skin เลยนะเผื่อจะโชคดีนะครับได้มาหนึ่ง skin โอ้โหได้ชิ้นส่วนฮีโร่นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ใครใส่ไปแล้วนะครับได้อะไรกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
将一切都燃烧，化为灰烬。 <laughs> 意志的人只能是我。感受被火焰灼烧的疼痛吧。啊！哼，这才是天才的技法。 <laughs> 让红叶轻轻在你身上留下伤痕。